นิกไปแล้วกันถ้ามีคนลงกอกอีนิกอะ
มีใบมีใบมีใบด้วย
โอเค
ลงตัดเลือดไปก่อนครับ
มีใบด้วย
นึงผมเจ็บผมเจ็บผมเลือดเราเราเลือด
รีผมรีแล้วผมรีแล้ว
เฮ้ยระวังโดนนั่นน่ะมันจะอีมามันจะอีมา
พี่ต้องถามใหม่พี่ต้องบอกน้องจะเอากี่โลดี นี่ถ้าข้างซ้ายถือชาโดข้างขวาถืออาร์เกน่านี่ถือแล้ว
เหี้ย เฮ้ยมีหัวตอกปะ
วันแฮนด์ออฟแฮนด์
มันมามันมาเยอะโอ้โหฮิโตมิแม่งมึง
แม่
รู้อะรู้เลยอะ ผมบอกก่อนผมบอกก่อนผม reset
ออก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 มาออกมาออกมา
แทนทำอะไรเกตเหรอ
ไม่น้องจะออกไปห้างเดี๋ยวกลับมา
อ๋อ
จะมาเล่นด้วย
ใครเลือดเต็มรีไอ้รับไปไหนนะ
อยู่กรุงเทพ
อ๋อไม่ใช่พัทยา
อืมอืมฮึอยู่กรุงเทพน้องมาแต่เมื่อวาน
ลากมอนยาวให้
เดินทางปลอดภัย
อืมตากล้องมั้งเนี่ย
กูว่าได้ได้ได้นี่แน่นอนกูว่าได้เบรกกับ
มอสอยู่
วอดก้าแน่นอน
มอสอยู่ในดันเหรือเมื่อวานอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ไอ้เชี่ยอะไรไปสู้แม่งไอ้สัส
เฮ้ยเห็นตัวนี้ปะไอ้โห
แบทเทิลแอคกับเกตเกต
เฮียมันลุมกู
เฮ้ย
เกตเนเจอร์ ไอ้เชี่ย
ตาย
สวย
ผลักแล้วผลักแล้ว
น้องเกิดแบบ
ดินดินถอยดิน
พี่โอ๊ตว่าน้องแกดอยู่ว่างๆน้องก็เลยลงไปสตาติก
ผมรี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 
ถอยถอย
มันแร
ยาแล้ว
ถอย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 
ลลี่อยู่
อืม
น้องลงไปตาติกใช่ไหมแรลลี่อยู่ลงไปปุ๊บไอ้เหี้ยนั่นเข้าตามมาเลย
ไอ้ใครเลือดเยอะใครเอ่อโบกอิโมรับให้เพื่อนหน่อย
เออพี่พี่คิง
ด้านหลังมาด้านหลังมา
เอาไอ้นี่ได้ไหม
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง ทางทางนี้เข้าทางนี้เข้าทางนี้เข้าแล้วพี่
เออถอยถอยมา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 ดิน
มาแล้วมาแล้วคือมาแล้ว ผมรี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 แล้วผมรีแล้ว
เออ
โอ้ยผมแหลกมากเลย
บล็อกบล็อกมันไว้บล็อกบล็อกมันไว้บล็อกมันไว้ มันจะได้เข้าเพื่อนเออไม่ใช่
แต่มามากลับกลับกลับใครใครโลสวิตสวิตมาสวิตมา
จะเป็นมาเดี๋ยวรับหน้าฮะ
แล้วอย่าอย่าฝ่าอย่าฝ่าโดน damage นะอย่าโดน damage มอนเยอะ ที่ตรงมีกับหัวคิวมันอยู่ด้านหลังด้านหลังมาหลังเข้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 าขวานขวานขวานซิ่งขวานซิ่งเข้า
ตายเนี่ย
ไม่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 ขวานแค่ขวานแค่ขวาน
ด้านหลัง
ระวังระวัง ผมกดเสื้อผมกดเสื้อละ
เฮ้ยมามาหน่อยได้ปะมาหน่อยได้ไหมกูออกไม่ได้เนี่ย
ซอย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  โอเคโอเคไปไปไปรับรับนายเด้อ
เฮ้ยมาต่อด้านหลังด้านหลังโลมากด้านหลังโลมากด้านหลังมันอะ
เยี่ยไหมเลือดไม่ดี ผมขอรีก่อนผมขอรีก่อน
อันเดมันเด้งแล้ว
พี่คิงพี่คิงไปที่เพื่อนหน่อย ผมกับวอเดอร์รีก่อน
แล้วตอนเบียร์ผมผมผมเล่นเยอะไม่ได้นะผมขอ ช่วยแล้วช่วยแล้วถอยมามาถอยมา
ใครเลือดเต็มไปช่วยนะใครเลือดเต็มไปช่วย
มามากำลังถอยมากำลังถอย
รีแล้ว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 โอเคโอเค
ไม่มีไม่มี ของผมหมด
รู้แล้ว
เอาบอลรองเท้าวิ่ง
มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
กันกันเพื่อนอยู่
ตรงนั้นเยอะนะตรงนั้นเยอะตรงนั้นเยอะตรงนั้นรอมันรอรับเยอะมาก
พี่พี่พี่ถอยก่อน
เอ่อสวิตช์สวิตช์สวิตช์พี่
ถอยถอยมาถอยมา
พี่รีก่อน
เยอะเยอะนะพี่
รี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 พี่ไปไกลหน่อยย้ายมันโดนย้ายมาตอดไกลหน่อยพี่
เอ้ยเอ้ยตรงไอ้โฮเดอร์ตัวนึงไปไปไป
ออเดอร์ออเดอร์โอเคโอเคไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้
พอบอลรองเท้าวิ่งดึงดึงมอลได้หน่อยพี่ โอเคโอเค
ไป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  ไอ้ภูวิ่งมาภู
หลังหลังเข้านะพี่คิงรีบรีเลย
ด้านหลังด้านหลังด้านหลังสี่ตัว
ด้านหลังด้านด้านหลังสิตัว
เอ้ยอย่ายืนอย่ายืนอย่ายืนทับกันอย่ายืนทับกันมันจะอี มาดิเฮีย
เออขึ้นมาก่อนก่อนสวยสวย
อีเดียวอีเดียวสวย
ตาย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 โอเคโอเค
อ้าวเฮียตาเกมกูละ
ได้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 
เอาเอาด้านหลังเอาเอาตัวหลุดเอาตัวหลุดนะเอาตัวหลุด
ไอหัวกิวแม่งมามั่ว
เอาเอา เอาเอาไอเดฟูได้ปะ
โอ้ยยึดแม่หนึ่งแตกเฮียข้างหน้าข้างหน้าไอ้ภูรับดิ ภูไล่ตัวนั้นเลยมันหมดแล้ว
คุณปูระวังนะระวังนะถ้ามันเยอะรีนะ มันเข้ามันเข้าแล้วคุณปูถอยมาก่อนถอยมาก่อน
สามตัว
มามาเดี๋ยวผมเข้าไป ชิบหายโดน
เฮ้ยไอโฮเดอร์
เกียมันสดวอลว่ะ
เอาอะไรน้อง
มัน
เอาน้องติดมอน
รีก่อน
มันแยกสอง
อ่ะน้อง น้องติดมอนอ่ะน้อง
มัน มันเอาพระไบร์ทมาตัวหนึ่งอะ
เอฝั่งฝั่ง ฝั่งกลางสามตัวนะพี่
ที่แบบ
เออตรงนี้สามตัว
ฝั่งกลางสามตัวโอเค ผมขอรีมานาก่อน มานาไม่พอ
อืม ไม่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 เนี่ยมันติดมอนแล้วมันต้องเสียไซแอดเมื่อกี้
มันมันบอกให้เราออกเลยวีเอ็กซิ
โอเค
นี่นี่นี่ exit ตรงนี้ exit ตรงนี้
มันมันเอาเส้นขยะมาแล้วเราเราก็วิ่งเลยเราไม่อยู่แล้ว
อ่า ให้มันแมสซีให้มันแมสซี
แต่จริงๆถ้าเข้าซอยซอยมอร์กาน่ามันเส้นขยะมันก็ไม่ไหวหรอก
อุ้ย
มันเตียแปดโอ้โหเฮียอะไรเนี่ยเนี่ย ระวังแอนดิสเกี่ยวนะ
มันติดมอนมันต้องถอยไปเลย มันมันติดมอนมันติดมอนวิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาว
ระวังระวัง ระวังมันสวน
โอ้ย
สวัสดี
บนอยู่บนอยู่บนโอเค
เอารีบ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 ขึ้นเลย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  อืม เฮ้ยอย่าอย่าอย่าลง
ขึ้นขึ้นแล้วอย่าลงอย่าลงมันเยอะนะพี่
มันเยอะมันเยอะรีบแล้วรีบ เออ เออ
ระวังเกี่ยวบนนี้ปรับรองเท้าวิ่งด้วย
นี่โอเคพอดี ปรับรองเท้าวิ่งปรับรองเท้าวิ่ง
คิงพี่โซนช้านะระวัง